PEA Presents EcoLightTech Asia 2014 ตั้งเป้าผู้นำอนุรักษ์พลังงาน นวัตกรรมแสงสว่างแห่งอาเซียน สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานแถลงข่าวของ PEA หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ เขาจัดเป็นเจ้าภาพนะคะ ในงาน EcoLightTech Asia 2014 ค่ะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงไปติดตามด้านในกันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประกาศเป็นเจ้าภาพจัดงาน PEA Presents EcoLightTech Asia 2014 ร่วมกับบริษัท NCC Exhibition Organizer จำกัด หรือ NEO ในระหว่างวันที่ 12-14 พฤศจิกายน 2557 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ภายใต้แนวคิด Life for Life ผลักดันนโยบายการอนุรักษ์พลังงานสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณนำชัยหล่อวัฒนตระกูลค่ะ สวัสดีค่ะ การเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้เนี่ยมีนโยบายแล้วก็แนวคิดยังไงบ้างคะ
การจัดงาน EcoLightTech Asia 2014 นะเรามีนโยบายที่สนับสนุนการประหยัดพลังงานทางด้านแสงสว่าง โดยการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีแบบใหม่ๆมา ซึ่งในปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีนวัตกรรมทางด้านแสงสว่างนั้นมีเยอะมาก แล้วก็สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่า 50% โดยเช่นตัวอย่างพวก LED ซึ่งเราสนับสนุนให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วให้ภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจ ภาคที่อยู่อาศัยนั้นหันมาใช้ พวกนวัตกรรมใหม่ๆเช่นหลอด LED เพื่อช่วยกันประหยัดพลังงานให้มากที่สุด อันนี้ก็จะช่วยประเทศชาติในการประหยัดพลังงานของประเทศด้วยนะครับ
ซึ่งงานนี้ก็ได้กำหนดแผนงานมุ่งเน้นตลาดนานาชาติ โดยคาดว่าจะสร้างมูลค่าการซื้อขายทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นกว่าเดิม เติบโตสู่ระดับ 5,000 ล้านบาท ด้วยแผนการตลาดต่างประเทศใน 3 ประเทศสำคัญ คือ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม รวมทั้งจับมือพันธมิตรธุรกิจในต่างประเทศ เปิดเกมรุกตลาดประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และไต้หวัน ทำให้มั่นใจได้ว่าตลอดการจัดงานจะมีผู้สนใจเข้าชมงานกว่า 5,000 รายค่ะ การลงนามดังกล่าวนะคะ ก็เป็นเครื่องยืนยันค่ะว่า PEA แล้วก็ NEO เนี่ยสามารถเตรียมความพร้อมนะคะในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างดีค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ